สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมติวเตอร์อ๊อด ปั้นออนไลน์ออฟไลน์นะครับ วันนี้ <coughs> จะมาแบ่งปันในเรื่องของ การ สั่งสินค้าหรือว่าการแชร์สินค้าไม่ใช่สั่งสินค้าการแชร์สินค้าด้วยเซลเพจ ต้องบอกข่าวดีนะครับว่า มูมอได้พัฒนาไปมากมากๆ ตอนนี้มูมอมีแอปพลิเคชันนะครับที่ทันสมัยที่สุดในโลก และก็เป็นแอปพลิเคชันที่ทันสมัยที่สุดในโลกนะครับ ผมย้ำตรงนี้เลย นะเป็นของคนไทย เรามาที่มูมอครับกดมูมอ ก็จะมาที่แอปมูมอแล้วสำหรับคนที่เป็น Pacer แล้วนะครับคนที่เป็น Pacer แล้วนะครับ ในส่วนตอนนี้ที่ผมจะพูดเรื่องเซลเพจ สำหรับคนที่เป็น Pacer แล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับเพราะว่าสัญญาณเน็ตมัน ไม่ค่อย work <laughs> ไม่ค่อย work มาหน้าแรกนะครับหน้าหลัก เนาะ โอ้นี่ติด ขออนุญาตนะครับอันนี้มันติดลิงก์เก่า คือถ้าเราไม่ออกจากระบบแบบสุดๆนะครับคือมันก็จะเดี๋ยวนะฮะ ก็เวลาไอ้นั่นมามันจะ ค้าง ครับ ขออนุญาต เข้ามาที่บัญชีกัน <coughs> ตอนนี้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์เรานะฮะหมายเลขโทรศัพท์เรา ที่ผมไม่ได้ใส่ นะครับขอรับรหัส เราต้องใส่หมายเลขเรานะรอรับรหัส ปึ้ง มาหรือเปล่า9หลังจากนั้นเราเข้ามานะครับกดมาที่หน้าหลัก เราดูสินค้าสักตัวหนึ่ง นะครับที่ มีคำว่าเซลเพจ เมื่อผมกดคำว่า เห็ดหลินจือ ผมจะใช้คำว่าเห็ดหลินจือแล้วกันนะครับเพราะว่าผมชอบอาหารเสริม เห็ดหลินจือ ที่มีเห็ดหลินจือเพราะว่าเห็ดหลินจือนี่มีคุณสมบัติในการที่ <coughs> ดูแลสุขภาพ นะ ก็เจอสมมติว่าผมเจออันนี้ครับเดี๋ยวผมดูตัวไหนดี นะ สมมติว่าผมอยากจะแชร์ ลิงก์เนี่ยไปให้ กับผู้มุ่งหวังคือพูดง่ายๆอ่ะนะ เราแชร์ลิงก์ไปเพื่อที่จะ ให้ผู้มุ่งหวังเนี่ยครับของเรานะซื้อนะครับ นะที่เราเห็นว่าโอเคนะในนี้เราก็ เลือกสินค้าสักตัวนะ เลือกสินค้าสมมติว่าผมจะเลือก สินค้าตัวไหนดี ที่ อันนี้ผู้หญิงชอบนะ ได้ 30.1 MP ใช้ตัวนี้กด พอเรากดไปนะครับสิ่งแรกเลยที่เราเห็นนะครับข้างบนเราดูข้างบนนะมันจะมีคำว่า Sale Page สำหรับแชร์นะครับมีลูกศรชี้ไปทางขวา ทีนี้ครับถ้าเราต้องการที่จะทำเป็น sale page ก็ให้เรากดที่ sale page กดที่ sale page เลยครับปั๊บ มา ว่าปรับแต่งหน้า sale page ของคุณใส่ข้อความเพื่อให้คนสนใจ นะครับ <laughs> สิ่งแรกเลย <laughs> สิ่งแรกเลยก็คือ <laughs> เราจะต้องไปดูก่อนนะครับว่าไอ้สินค้าตัวนี้นะครับที่มันเป็นสินค้าเกี่ยวกับอะไร ตัวนี้มันมีคุณสมบัติทำให้ผิวสวยเห็นไหมฮะของผู้หญิงสวยใส ดูแล ภายใน ระบบ ผู้หญิงเห็นไหม เรื่องของอะไรตกขาว ไม่ได้ตกใจนะ เชื้อรา ในช่องคลอด มีปัญหาที่ผู้หญิงจะมีปัญหาตกขาว ลดสิวฝ้า นะครับ ลดฝ้า นะครับ แล้วก็ ไหลขับลมในช่องคลอดช่วยให้กับฟิตช่วยให้ ฟิต ขอดูนะฮะ โอ้ยนี้มัน อะไรอกฟูรูฟิต ช่วยให้ฟิตกระชับก็พอละฟิตกระชับนะ พอเรารู้อย่างนี้แล้วเกินไปแล้ว พอนเดร่า พอนเดร่า พวกนี้ส่วนมากจะมีเยอะนะครับนะสินค้าพวกนี้นี่590ถือว่าถูกนะครับถือว่าสุด30แคปซูลด้วยซึ่งตรงนี้ถ้าเราซื้อที่ขายตรงอ่ะกล่องละพันกว่า แน่นอนเลยกล่องละพันกว่า แต่นี้590 30 เม็ดสำหรับผู้หญิงที่มีปัญหา ในเรื่องของการปวดท้องเมนตกขาวนะครับช่องคลอด นะฮะ เนี่ยมีกลิ่นอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยนะ หรือว่าช่วยให้ฟิตนะเหมือนกับเรายกเครื่องใหม่เลยโอ้โหพูด นะเรากดมาที่เซลเพจ ปั๊บเราก็ใส่ข้อความเพื่อให้คนสนใจ นะผมไม่ชอบใส่คำว่าโอ้ฟูรูฟิตนะ แต่ส่วนมากเขาจะไปใส่นะเอาว่า ใส่ข้อความเพื่อให้คนสนใจก็คือ ยกเครื่องอะไรกันนะ ยกเครื่อง เรื่องผู้หญิง ยกเครื่องเรื่องผู้หญิง เดี๋ยวเรามาแก้ได้ยกเครื่องเรื่องผู้หญิง ใส่ข้อความเพิ่มเติมเพื่อดึงดูดนะ ก็เป็น พอลล่าสินค้าของเขาชื่อ เห็นไหมเราต้องจดนะนั้นเราไม่รู้ว่า จะใส่อะไร พอนเดราโอ้โหชื่อเฉพาะเลย พอนเดรา <coughs> ยกเครื่องเรื่องผู้หญิง ยกเครื่อง เรื่อง ผู้หญิงฟิต สตาร์ทติด <laughs> แม่ น่ากลัวนะ <laughs> ยกเครื่องเรื่องผู้หญิงฟิตสตาร์ทติดง่าย พอดราโอ้โห นะครับแล้วก็มาใส่ข้อความ อธิบาย คุณ ผู้หญิง อันนี้ผู้ชายไม่ได้ไม่ทานไม่ได้นะครับ <laughs> คุณผู้หญิงหมดปัญหา หมด ปัญหา คุณผู้หญิงหมดปัญหา คุณผู้หญิงหมดปัญหาตกขาว ตกวากไม่แก้ไม่ได้ครับตกขาว เชื้อ ชอเอือเชื้อไม่โตเชื้อราใน ช่อง คลอดส่วนมากผู้หญิงจะมีปัญหานะเพศผู้หญิงเนี่ย เพศนะ น่าสงสารนะผู้หญิงเนี่ยนะครับสรีระเขามีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะเชื้อราในช่องคลอด เชื้อราในช่องคลอด แล้วก็ ส่วนมากก็ฝ้านะจุดนี้จะช่วยลดฝ้า นะฝ้าที่หน้านะครับไม่ใช่ได้ฝ้าที่เพดานนะครับ ช่วย เครื่อง ฟิต กระชับเห็นไหม ใส่ข้อความนิดหนึ่งอันนี้เป็นบาร่าเครื่องนี้ใส่ข้อความอธิบายสินค้าของคุณ คุณผู้หญิงหมดปัญหาตกขาวเชื้อราในช่องคลอดลดฝ้าช่วยเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย <laughs> ชื่อโปรไฟล์ของคุณ ตรงนี้ชื่อโปรไฟล์ของคุณสมมติน้ำ ชื่อโปรไฟล์ของคุณก็ให้มาตัวอย่างว่านางสาวใจดี เป็นสมปอง แม่ค้าออนไลน์นะ แม่ค้า ออนไลน์ ขายไงให้ปัง อันนี้เป็นชื่อเพจแม่ค้าออนไลน์ขายไงให้ปัง นะ เสร็จแล้วรีวิว นะเราก็รีวิวไปนะครับก็คือ ชอบ มากๆค่ะ ใช้ดี ประทับใจ ตั้งแต่ กล่องแรก อันนี้เราก็ใส่ เป็น ชื่อนะฮะ ติว เตอร์ ออส ID Line ก็ใส่นะมันขึ้นสีแดงนี่หมายความว่าโอเคนะเราก็ใส่ได้ 0951486769 ครับเราก็สร้างหน้าเพจของเราปึ้ง นะครับหน้าเพจของคุณสำเร็จแล้วนะครับเขาไม่ยังมีแก้ไขเซลเพจหรือจะดูตัวอย่างเรามาแก้ไขตรงนี้ได้นะครับเราดูตัวอย่างก่อนปึ๊บ มันขึ้นมาเป็นไงพรีวิวมายังไงเซลเพจมาแล้ว ยกเครื่องเรื่องผู้หญิงฟิตสตาร์ติดง่ายพอนเดรา ผู้หญิงหมดปัญหาตกขาวเชื้อราในช่องคลอดลดฝ้าช่วยเครื่องฟิตกระชับ เนี่ยเขาก็มีเห็นไหมมันง่ายเลยนะเราไม่ต้องไปหาอะไรมากบอกราคาให้เรียบร้อยเลยนะ บอกเลยว่าช่วยลดพวกปวดท้องเมนตกขาวลดฝ้าผิวใส นะครับช่วยเหลือ ช่วยในเรื่องของพวกผู้หญิงหมดประจำผู้หญิง หายปวดประจำเดือนนะพวกนี้นะครับผู้หญิงจะเป็นแล้วก็กิน ที่ไม่พึงประสงค์หยุดอาการคันในช่องนะท้องคลอดลดอาการ หนาวในอกร้อนวูบวาบ ช่องฟิตช่อง <laughs> ช่องฟิตช่องคลอดกระชับนะ โอ้โหอกอึมใหญ่เอาว่ากันไปนี่คือรายละเอียดเห็นไหมครับ พอดราฟิตดีจริงๆนะครับแล้วก็มีน้องก็เป็นเซ เห็นไหมเขาทำมาให้เรียบร้อยเลยมูมอนี่นะ แล้วก็อุ้ย <laughs> อันนี้เขามีเบอร์ของเขาด้วยนะ <laughs> แม่เล่นใจเบอร์ด้วยนะครับเนี่ยเบอร์เขานะครับเวลาติดต่อไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่า ลิงก์เนี่ยนะครับเราแชร์ไปก็ซื้อเนี่ยก็เป็นของเราแล้วว้าวว้าวว้าวบักเต็งโม ปุ๊บปุ๊บบักเต็งโม นะหนึ่งกล่องมีกี่เม็ด30 เม็ดครับ เสร็จแล้วเราดูเสร็จเพิ่มนะ ตรงไหนบ้างนะที่เรามีนะครับเราก็ดูนะ เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยใช่แล้ว นะครับหนึ่งกล่องมี30แคปซูลเห็นไหมเขาก็เขียนไว้ให้ละเอียดเลยแทบจะไม่ได้ทำอะไร590หนึ่งกล่อง โอเคไหมอันนี้ปุ๊บหนึ่งนี่ได้ แต่ที่อยู่สำหรับจัดส่งนะครับตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วสอบถามรายละเอียดคลิก ถ้าเราจะแก้ไขก็แก้ไขได้นะครับ เราก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้แก้ไขเพจถ้าเราดูแล้ว นะครับตรงไหนที่เราอยากจะแก้ไขเราก็ไปแก้ไขสมมติว่า ตรงไหนนะเราอยากจะแก้ไขตรงไหน สมมติเรากดแก้ไข เราก็ดูตรงไหนบ้างเซลเห็นไหมเป็นติวเตอร์ออดเนี่ยครับนี่คัดลอก ถ้าเราไม่เอาก็ลบไปนะครับแต่ถ้าเราอยากจะแก้ไขก็กดตรงนี้ นะปรับแต่งอีกครั้งหนึ่งปั๊บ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 ตรงไหน ยกเครื่องเรื่องผู้หญิงฟิตสตาร์ติดง่ายพอนเดรา หมดปัญหาเรื่องตกขาวเชื้อราในช่องคลอดลดฝ้าช่วยเครื่องฟิตกระชับ นะ แม่ค้าออนไลน์ขายไงให้ปังเห็นไหมชอบมากๆใช้ดีประจำแต่กล่องแรกนะครับติวเตอร์ออใส่อุ่นโอเคนะไม่มีนะเราก็กดบันทึก ดูตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัวร์ แล้วเป็นไงครับเนี่ยตรงนี้ก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ก็ได้เนาะ ก็คัดลอกลิงก์ เดี๋ยวนี้มาดู ในส่วนของลิงก์สอบถามรายละเอียดคลิกได้ไหมนะน่าจะคลิกไม่ได้นะครับเพราะเราทำอยู่ นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ไว้ ตัวอย่าง นะครับคัดลอกลิงก์ copy เสร็จเรียบร้อย ตัวอย่างเซฟเพจ นะครับนี่คือเราคัดลอกลิงก์ไปแล้วนะ แล้วนี่เราไปวางที่ไหนครับอย่าไปวางที่บ้านนะครับให้วางที่ไลน์ ไลน์เราก็หาไลน์นะครับแล้วเราก็ไปหาที่ตั้งไลน์ นะ ทีนี้เราตั้งที่ไลน์แชท สมมติว่าผมจะมาตั้ง ของผมนะคอนเทนต์เนี่ย ตั้งตัวนี้ ครับภาพ แล้วเราก็กดปึ๊บเข้าไป สมมติว่าเราเป็นลูกค้า นะเราเป็นค้าผมมาเสร็จตรงนี้เราจะสั่งซื้อใช่ไหม โอ้ยตายแล้วดูสิถูกจังเลย590 บาททั้ง30 เมตรนะที่อื่นขายกันเป็นพันเลยที่นี่ทำไมขายถูกอย่างเงี้ยนะอุ้ยมันดีป่ะมีแม่ค้าออนไลน์ขายไงปังบอกชอบมากๆค่ะใช้ดีและประทับ แหมไม่มีประทับแหมตกไปนิดนึงประทับใจไม่มีตั้งแต่กองแรก1 ปีมี3แคปซูลจัดส่งนะครับโอเคนะครับตรงนี้ราคานี้1กล่องมี30 เม็ดโอเคไหมเราจะบวกจะลบก็ว่ากันไปเนี่ย1กล่องตรงนี้เครื่องหมายบวกนะ นี่หมายลบนะ คำสั่งซื้อนะถ้าเราจะซื้อเรากรอกตรงนี้เลย นะครับกรอกคือ หมายเลขโทรศัพท์ ที่อยู่ที่จัดส่งครับ ตรงนี้ แล้วก็ให้เลือก สมมติเราเลือกนะครับเลือกของผมอยู่โนเมืองไกลเมืองชนละไม่ไกลเมืองนนท์แต่ผมอยู่นนท์นะครับท่านนี้เนี่ยผมก็อยู่นนท์กดนนท์เห็นไหม แล้วก็เลือกไปนะครับปุ๊บว่าสอบถามรายละเอียดคลิกตรงนี้ป้อนอีเมลถ้าอีเมลไม่มีต้องใส่อีเมลด้วยครับแล้วก็กดสั่งซื้อนะ ถ้าไม่ครบเนี่ยมันจะขึ้นสีแดง เธอยังกดเธอยังใส่ข้อมูลไม่เสร็จนะครับแล้วก็จ่ายด้วย QR code เนี่ยครับสลับผ่านไทย OR Payment ผมลองใส่ ทำให้ดูเลยนะ <coughs> ใช้นี่ เขาบอกต้องใส่นามสกุลด้วยนะ พินทา <coughs> งามที่สุด ชื่อนะ อันนี้สมมุตินะตัวเลขสมมุติตัวเลขไปนะ 0 9 5 4
295 7 4 6 6
8 6 7 6 9ที่อยู่สมมตินะอันนี้เป็นการสมมตินะครับผมทำให้ดู นะฮะ นนทบุรี ต้องมีใส่ตำบลด้วยครับใส่ตำบลด้วยต้องใส่รายละเอียดนะครับเราเป็นลูกค้านะครับ แล้วก็ ตำบล ตำบลบางบัวทองสมมตินะอันนี้สมมตินะฮะ บางตรวจ ดูอะไร นะครับอำเภอใดแล้วกดตรงนี้ปึ๊บเนี่ยนะบางบัวทองก็ใส่บางบัวทองไป โอเคตำบลไหนมันขึ้นอีกเอาขึ้นมาเอาไว้อีเมลใส่อีเมลเข้าไป อีเมลก็ใส่ภาษาอังกฤษนะครับอีเมล ชื่อนี่ ของผมนะฮะอีเมล อันนี้สมมตินะ @gmail ไม่ทำให้ดูสดๆนะ dot ตรวจสอบรายละเอียดคลิกเลยสั่งซื้อเห็นไหมครับกดสั่งซื้อ เพราะการชำระเงินผ่านไทย QR Payment ก็ QR code เนี่ยไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ มันง่ายที่สุดแล้วกดปึ๊บสั่งซื้อมันก็ขึ้นมาให้เราใส่รหัส ก็ใส่รหัสเลย รหัสยืนยันนะครับ 107350 1073 นะครับเราก็กดยืนยันตรงนี้ปึ้งเป็นการจ่ายเงินตัดเรียบร้อยเลยนะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับในส่วนตรงนี้ แต่ผมไม่ยืนยันนะ <laughs> อันนี้สาธิตได้ดูนะครับกลับไปถอยหลังดีกว่า ไม่เอาดีกว่าอันนี้ทำให้ดู โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ มาแบ่งปันประสบการณ์อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมอะไรจ้า อย่าลืมอะไรจ้าอย่าลืมนี่ครับนี่ นะช่อง YouTube ของติวเตอร์อ๊อดปั้นออนไลน์ออฟไลน์นะครับก็จะมี เกี่ยวกับมูมอลทั้งนั้นเลยครับนะแล้วก็ mindset เกี่ยวกับเรื่องของ mindset วิธีการไม่สำคัญเท่าวิธีคิดนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ